สมัยแต่กี้ ตอนป้าเดือนเรียนหนังสืออยู่พู้น ป้าเดือนขึ้นตำบลปะโคเด้ บ่แม่นตำบลจั่งซี้เด้ บ้านแสงสว่าง แต่ขึ้นตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ตอนป้าเดือนจำได้สมัยแต่ก่อนพู้น ป้าเดือนเรียนหนังสืออยู่ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรแม่นพ่อใหญ่ศรีเมืองเด้พี่น้อง ป้าเดือนเป็นนักเรียนอยู่พู้น บัดนี้เขาเจ้าก็เลยมาขยายเขตการปกครอง ก็เลยแยกมาเป็นอำเภอหนองแสง บัดนี้ก็เลยมาตั้งบ้าน เพราะว่าหมู่บ้านหม่องป้าเดือนอยู่นี่ มันสิเป็นหมู่ใหญ่ ทั้งหมดมันมีเจ็ดหมู่บ้านรวมกันเป็นตำบลแสงสว่างเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็เลยมาตั้ง เลยไปหั้นก็แม่นบ้านทับกุง แต่ว่าบ้านทับกุงเขาเจ้าเอาชื่อบ้านหนองแสงมาตั้งเป็นอำเภอหนองแสงพี่น้อง อำเภอหนองแสงแท้ๆ อยู่บ้านทับกุง แต่ว่าบ้านหนองแสงแท้ๆ นี่เลยบ้านโนน บ้านนั่น บ้านภูไทไปพู้น เจ็บ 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 เข้าคือนั่นนะ งับมันเข้ามาจะเข้า เออ อย่าจับ อย่าจับตีน
โอ้ เนาะ
เออ งอนเข้ามา งอนเข้ามา เจ็บแฮง เหยียดโดนก็เจ็บ อันนี้จังเบิด นวดนี่ไว้ถ่า โอ้ เจ็บ งอจักพักมันเจ็บแฮง เหยียดคักๆ อีก 5 นาทีก็ลงเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นอิหยัง
จับลงเรื่อย
เจ็บแฮง เจ็บบ่ส่วงเลย มื้อนี้มาไลฟ์สดอยู่บ้านโคกกลางแสงสว่างเด้อพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ป้าเดือนอยู่ ขาวบ่ปิ๋ว ขาวเนาะ
จ้ะ
ขาวเนาะ
จ้ะ
ขาวคักเนาะ นี่จกหมองสินะนี่ เออ
บ่
เออ มันจะค่อยบ่เจ็บมือเฮ็ดจั่งซี้หรอ
บ่ บ่
เออ หม่องนี้ล่ะถืก โอ้ ถืกคัก เออ หม่องนี้มันก็
เนี่ย
เออ ถืกเส้นแล้ว เออ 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 นี่ล่ะ เออ เออ นี่ล่ะถืกเส้น เออ นี่ถืกเส้น อู้ย ฮ้อนเลย คันถืกเส้นนี่ฮ้อนลวงวะเลยว่า
เป็นได
เออ คันมันถืกหลายก็อย่าเหน็กมันแฮง มันสิเจ็บ
จ้ะ เนาะ
ค่อยไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นไล่ลง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจ แต่ก่อนนี่ขึ้นไลฟ์สดยังมีลมบน คุมื้อบ่ค่อยมีลมบนมาพี่น้อง
เป็นไง
เออ ไคอยู่ อย่าเหน็กโดนเด้อ ค่อยๆ เอาขึ้นนำ บ่ซั้นมันเจ็บแฮง เออ จั่งซั้นไคอยู่ เออ เฮ็ดไฮไลท์ก่อน เบิ่งไก่กินนั่นอาหารพุ้นพี่น้องเบิ่ง
ไก่กินข้าว
ไก่กินข้าว เฮือนน้อย ไว้ถ้าให้คนมาพักมาเซา ปลูกไว้ยามคนมาดูมอหรืออาบน้ำมนต์นำแม่ใหญ่ เขาเจ้าบ่อยากไปนอนรีสอร์ท เขาเจ้าก็นอนอยู่กระท่อมน้อย ก็เฮ็ดเป็นครัวนำพี่น้อง เอาศอกค่อยๆ เฮ็ดไป มันจั่งค่อยบ่เจ็บมือ ค่อยๆ เฮ็ดไป
เป็นได้ปะ
เออ ค่อย เออ จั่งซั้น ค่อยไล่ลงไปทางตีน เออ จั่งซั้นล่ะ จั่งค่อยถืก มึนจาดๆ เลย
ยุงเฮียนใหญ่ๆ มีแต่
ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง 4 ล้านดวงใจ 2 ล้านดวงใจ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวอีกนาทีหนึ่ง